เมนูวันนี้นะคะ แววน้อยทอดปลานิลค่ะ นี่เหลืองแล้ว เดี๋ยวแววน้อยจะกลับด้านนะคะ ค่อยๆกลับค่ะ โอ้โห ไหม้หน่อยนึง ไหม้ช่วงนี้นะคะ หอม และอีกหนึ่งเมนูนะคะ แววน้อยจะต้มไข่นะคะ ทั้งหมด 4 ฟอง เอาลงไว้ในหม้อนึ่งเลยค่ะ และนี่ก็เป็นปลานิลที่แววน้อยหมักไว้นะคะ เพื่อที่จะนึ่ง เอาหวดมาใส่หม้อนึ่งไว้ค่ะ และแววน้อยจะใส่ผักกาดขาวนะคะ นี่คือผักกาดขาวค่ะ ที่ล้างแล้วก็ฉีกออกเป็นซีกแล้วนะคะ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ฉีกออกเป็นแผ่น หรือว่าเป็นใบของมันนั่นเองค่ะ แววน้อยก็จะเรียงแบบนี้นะคะ ให้เป็นชั้นเพื่อที่จะห่อชิ้นปลาไม่ให้ติดกับหวดนั่นเองค่ะ ได้ยินเสียงทอดปลาไหมคะ ดังจดจาดจดจาดอยู่นั่น แล้วก็นำปลานะคะ หูสดๆเลยเห็นไหม เหงือกแดงเลย วางลงไปนะคะ จากนั้นก็ใช้ผักกาดขาวนะคะ ปิดลงไปค่ะ เพื่อที่จะได้หอมระอุนะคะ และนี่คือมะเขือเปราะบ้านๆค่ะ เดี๋ยวแววน้อยจะทำการล้างนะคะ แล้วก็ตัดครึ่งเพื่อที่จะเอาไปนึ่งกับปลาด้วยนะคะ มะเขือเปราะนะคะ แววน้อยก็ล้างแล้วก็ทำการหั่นซีกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะนำไปนึ่งแล้วก็สุกง่ายค่ะ แววน้อยก็จะใช้แค่ 7 ลูกพอนะคะ เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ วางลงไปเลยจ้า อันนี้เป็นมะเขือเปราะบ้านๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ชอบผักชนิดใดนะคะ ก็นำมานึ่งได้นะคะ แต่แววน้อยขาดใบโหระพานะคะ แล้วก็ผักอีตู่ ปกติแววน้อยสิใส่นำเวลานึ่งปลานะคะ แววน้อยขี้คร้านออกไปซื้อ ก็เลยใส่แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฝาหม้อแบบใสนะคะ ตั้งไฟเตาแก๊สค่ะ ไม่ได้จุดเตาถ่านนะคะ ตอนนี้แววน้อยก็รอเวลาสุกอย่างเดียวค่ะ ปลาเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้ะ ผักออกมาก่อน ปลา เมนูแซ่บๆ หอมผักนึ่งมากเลยค่ะทุกคน แววน้อยขอจัดใหม่ อุ้ย ฮ้อน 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 เดี๋ยวแววน้อยจะให้ดูปลา อุ้ย บ่ได้แล้ว ฮ้อนคัก ฮ้อนคัก เดี๋ยวขอใช้ช้อน ใช้ช้อนเอาปลาออก โอ้ย เอาผักออกค่ะ เอาผักออก นี่ ฮ้อนคัก ฮ้อนคัก พู้น ปลานิล ขนาดไซส์กลาง น่ากินค่ะ เห็นบ่ ใส่ผักแค่นี้ น่าทานมากจ้า ผักเสร็จแล้วนะคะ แววน้อยก็นำไข่ที่ต้มนะคะ ทั้งหมด 4 ใบนะคะ ออกไปเลี้ยงด้วยค่ะ แซ่บๆ กินกับน้ำพริกแจ่วปลาร้าแซ่บๆ เลยค่ะ คันไข่ผู้ใดอยากกินก็ปอกไข่เองเลยเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับครอบครัวแววน้อยเด้อค่ะ แซ่บๆ อาหารมีประโยชน์นะคะ ทั้งผักทั้งปลาทั้งไข่ต้มเลยจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ